โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Haunted Dorm นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเป็นกระแสมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีเล่นคร่าวๆกันนะสำหรับเกมนอนสู้ผีนะครับว่าเล่นยังไงฮะโอเคนะครับ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น เรื่องในส่วนของที่นอนแล้วก็ประตูนะครับ เกมนี้เนี่ยจะสำคัญมากๆเลยนะครับสองอย่างนี้นะครับ อัพที่นอนก็จะได้ตังค์นะครับ อัพประตูเนี่ยเลือดประตูก็จะเยอะขึ้นนะครับทำให้ผีเนี่ยไม่สามารถมา โจมตีเราแบบตายง่ายอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่เห็นนะ อัพที่นอนไปตังค์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตังค์ก็จะคูณฮะ ผีมาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ตีใครนี่ฮะมาแล้วหัวปิงปองคุงฮะ เป็นเราโดนก่อนนะครับผม สวยครับที่เพื่อนสร้างป้อมนะ การสร้างป้อมเนี่ยจะช่วยให้ผีเนี่ยมันเจ็บนะครับ พอเจ็บแล้วเนี่ยจะทำให้ผีไปรีเลือดนะครับทำให้เรามีเวลาได้ หาตังค์ครับ ถ้าปล่อยให้ผีเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะครับ เพราะเขาจะตีแรงมาก โอเค อัพที่นอนนะครับ นี่ได้มา4 บาทแล้วนะครับผม โอ้เพื่อนเราจะไหวไหมฮะ เราต้องอัพประตูด้วยนะครับ เพื่อให้ประตูเราเนี่ยเลือดเยอะขึ้นนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่ากลัวมากๆเลยนะถ้าเกิดใครโดนผีตีแล้วมันยืนแช่หน้าบ้านอย่างเงี้ยส่วนมากจะตายนะครับสู้ไม่ได้ เพราะว่าผีมันยืนตีจนพังอ่ะ ก็หวังไว้ว่าเราจะไม่โดนนะ เพื่อนเราโดนฮะตุยปุริเย่ไปหนึ่งฮะ แล้วก็เลเวลขึ้นด้วยฮะตรงนี้ อัพที่นอนเข้าไปฮะเป็น8 บาทนะครับโอเค เพื่อนเราอัพประตูสวนหน้าไปฮะแล้วตรงนี้ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งฮะคอยใช้ป้อมปืนยิงช่วยอยู่ฮะ ไปละเขาไปตีแล้วฮะ ตรงนี้เราอัพประตูสวนหน้าไปครับ ยังไงฮะโอ้ เกือบไปฮะ มาตีตรงนี้มี2ป้อมครับสวยอยู่นะ โอเคอัพประตูเป็นประตูเหล็กนะครับเพื่อที่จะได้อัพที่นอนได้นะฮะ โอ้เพื่อนเราก็โดนรัวๆฮะ โดนกันรัวๆผีเลเวล3ฮะไล่อารวาสนะครับป้อมเรายังไม่ได้อัพฮะ ใช้เหมือนเป็นไม้กวาดนะฮะ โอ้เพื่อนสร้างป้อมปืนมาสวนหน้านะน่าจะไปรีเลือดครับ ทีนี้เราอัพเตียงนอนนะเพิ่มเติมครับ เนี่ยต่อไปเป็นประตูเหล็กแล้วนะครับประตูเหล็ก256 บาทอันนี้เนี่ย ต่อไปจะใช้สายฟ้าแล้วนะ โอเคนะครับ อัพไป จริงๆอัพที่นอนก็ได้นะที่นอน400นะก็จะได้ตังค์เพื่อนแตกไปอีกหนึ่งฮะ มาแล้วครับ ตู้เกมจะให้ไฟฟ้านะครับ โอ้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 เกือบไปนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรอตังค์นะ เพื่อนเราก็สร้างป้อมมาเยอะเลยฮะ ตรงนี้ผีเลเวล4ครับ ประตูเพื่อนเราไหวไหมฮะ โอ้ ได้อยู่ฮะ 400 อัพเตียงเข้าไปฮะ ไม่ อย่าตีป้อมเรา ไม่นะ ต้องการ 512 เพื่อน 512 โอเค อัพไปอีกหนึ่งฮะ ประตูฮะ ไหวไหมครับเนี่ย ไม่นะเพื่อน ไปนู่นเลย โอ้โห จัดการวางในส่วนของ ตู้เกมนะครับ เพื่อจะได้ ไฟฟ้านะ เพื่อนเราอัพมารัวๆเลยฮะ ใช้ตังค์ 2,000 เลย ไม่เพื่อนแตกฮะ เรานี่ขายตู้เกมเพื่อนเลยฮะ ยังไงเพื่อนก็ไม่ได้ใช้ฮะ เราจำเป็นกว่า 800 ฮะ อัพเข้าไปฮะ 1,600 ครับ เราอัพในส่วนของที่ซ่อมเข้ามาช่วยซ่อมด้วยนะครับ อัพตู้เกมนะ มาครับที่ซ่อม โอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเพื่อน ซ่อมไปฮะ ช่วยกันซ่อม อย่าให้เขาบุกมา ใช้ 2,000 เลยไหวไหมเนี่ย โอเคเป็น4อันฮะ ช่วยกันซ่อมไป โอ้โห ตีอย่างโหด โอเค อัพไปอีกขั้นนึงฮะ ทีนี้ตีเราไม่เข้าละ จัดการอัพป้อมปืนฮะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเก็บเลเวลหน้าบ้านเราเยอะฮะ อัพป้อมปืนไปฮะ เราขอสร้างในส่วนของATM นิดนึงครับ เพราะว่ายังไงเขาก็น่าจะมาตีเรา แล้วก็สร้างในส่วนของแร่นะ แร่อยู่ไหนเนี่ย โอเค ใช้ 4,000 นะในส่วนของการ โอเค อัพไม่ได้ใช่ไหมต้องเลื่อนอีกขั้นหนึ่งนะในส่วนของ ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวดอนะตัวประตูฮะตรงนี้เราจัดการอัพตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะได้มีตังค์ฮะ ลูกแก้วสายฟ้ามาฮะเอาไว้ทำให้ป้อมปืนเราเป็นอมตะนะ 4,900 ฮะกับพลังงาน นิดๆหน่อยๆ อัพประตูส่วนหน้าไปครับ ถ้าอัพได้ 1,600 เนี่ยจะทำให้เรา โอเคกว่านี้มากนะครับ โอเคสวยฮะ ตังน่าจะเด้งรัวๆนะฮะ ตู้เย็นนะ ตู้เย็นใช้250กว่าฮะ ตรงนี้เราจัดการอัพป้อมปืนไปก่อน บอกเลยว่าโดนแน่ฮะ ตู้เย็นมาแล้วครับ ทีนี้เนี่ยใช้ 8,000 เลยนะใช้เยอะมากนะ น่าจะไหวอยู่นะ 8,000 นะครับน่าจะทันอยู่ ผีเลเวล 9 เลยครับบอกเลยว่าเหลือเราแค่คนเดียว ตรงนี้แอบเล่นยากอยู่นะ โอ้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  อัพไปฮะเป็นประตูเหล็กไปครับ ทุบทิ้งไปก่อนฮะ ต้องการปล้อมด่วนๆเลยฮะ ใจเย็นนะเพื่อนนะ ต้องอัพ นี่เลยฮะอัพตู้ก่อนตู้เกมก่อนฮะต้องการพลังงานอย่างเยอะ ยันก็จะมีโอกาส 30 นะครับที่พอผีใช้ skill เนี่ย จะทำให้เขา ตี ช้าลง แบบโดน stun อะไรเงี้ย โอเคอัพที่นอนไปฮะ ตังน่าจะเด้งรัวๆนะ ตู้เกมต้องอัพรัวแล้วฮะ ใช้พลังงานเยอะมากครับ โอ้ ผีเลเวล10ทุกคน ตุยปุริเย่มาก โอ้ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเล่นนะ ไม่ชนะครับ นะครับ มาดูในส่วนของไอเทมคร่าวๆกันนะฮะ ไอเทมนะฮะ ไอยันเป็นหม้อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ สร้างขึ้นมานะ พอผีใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาส 30% นะครับ ทำให้เขาติด stun 3 วินาทีนะฮะ ส่วนลูกแก้วสายฟ้านะฮะ อันที่2เนี่ยนะครับ จะมีโอกาส 30% นะครับ ทำให้ประตูเราเนี่ยเวลาเลือดใกล้จะหมดเนี่ยนะครับ จะเป็นอมตะนะ ATM เนี่ยเวลา ผีมาตีประตูเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้ตังค์นะ ส่วนตู้เย็นเนี่ยอันสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ในส่วนของสโลเวลาผีตีนะครับผม อันต่อไปเนี่ยนะแห่นี้เนี่ยก็ตรงตามชื่อนะครับ เวลาที่ผีหนีเนี่ยนะครับ มันจะยิงแห่ไปจับไว้นะครับ ทำให้ผีโดนสตันอยู่ที่เนี่ย2วินาทีนะครับ แล้วหนามนะครับก็เหมือนเป็นการตีแล้วมันจะ โดน damage นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมานะครับ เหมือนเป็นเครื่องประหาร หัวสุนัขเนี่ยนะครับ ถ้านะครับ ซอมบี้ถ้าผีเนี่ยนะครับเลือดน้อยนะครับในเกณฑ์เนี่ยนะครับ มันจะโดน damage ปิดท้ายนะครับ 10% มั้งนะครับ มั้งถ้าเลือดผี 20 เนี่ยจะโดน damage ปิดท้ายเนี่ยอีก 10% นะครับ แล้วรูปซ่อมกับประแจเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะจะทำให้มีการซ่อมอัตโนมัตินะครับ แบบช่วยเราซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับ อันต่อไปนะครับนะอันแรกเนี่ยก็จะทำให้ป้อมปืนเนี่ยนะครับตีไกลขึ้นนะครับ ส่วน 2 อันนี้เนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าใช้ทำอะไรได้นะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ โอเคฮะวันนี้กับ Haunted Dorm นะครับก็น่าจะขอตัวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผม